ทุ่งหญ้าสีเขียวสดชื่นนะ ถ้ามากลางวันหน่อยนี่ ถ้ามาเปิดเวทีกลางวันหน่อยท่าทางจะแบบว่า อากาศอบอุ่นน่าดูเลย มองจ้องจ้องแบบโทรศัพท์มากๆแล้วเรามามองสีเขียวอะมันทำให้เราแบบสดชื่นนะทำให้พักการสายตาได้ดีด้วย อากาศดีนะคะ นี่ด้วย อากาศดีนะคะ นี่ด้วย เห็นไหมมีคนเดินอยู่ตรงข้างบน แต่เราลงมาข้างล่าง เรามาดูหญ้าสีเขียว พักสายตา นี่ไงดอกอะไรเนี่ยนี่นี่นี่ นี่ ดอกอะไรไม่รู้ อากาศอบอุ่นน่าดูเลย อากาศอบอุ่นน่าดูเลย พักสายตา นี่ไงดอกอะไรเนี่ยนี่นี่นี่ นี่ ดอกอะไรไม่รู้จ้าแล้วยังไงพบกันใหม่นะคะ รับชมขอบคุณทุกการรับชมนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ตรงนี้ก็มี คือมองแบบเนี้ยคือถ้าเราจ้าแล้วยังไงพบกันใหม่นะคะ รับชมขอบคุณทุกการรับชมนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ มาดูหญ้าสี เห็นไหมมีคนเดินอยู่ตรงข้างบนแต่เราลงมาข้างล่าง เรามาดูหญ้าสีเขียว พักสายตา นี่ไงดอกอะไรเนี่ยนี่นี่นี่ นี่ ดอกอะไรไม่รู้เขียวหน่อย โอ้ยดูตรงนู้นสิ กลางวันน่าจะอบอุ่นมากๆแต่ว่ามันวิวบรรยากาศดีนะคะ ร่มรื่น เนี่ยอยากจะมาดูต้นมาต้นเนี้ยไม่รู้ดอกอะไรมันสวยจังเลยงามๆเรียกไม่ถูก สีเขียวหน่อย โอ้ยดูตรงนู้นสิ กลางวันน่าจะอบอุ่นมากๆแต่ว่ามันวิวบรรยากาศดี แค่นี้แหละ แค่นี้แหละ อากาศดีๆ อุ้ยน้องวัวอยู่ตรงนู้นน้องวัวน้องวัว น้องวัว ทุ่งหญ้าสีเขียว ไม่รู้จักต้นนี้อ่ะ มันอยู่ข้างทางเราก็เลยลงมา อุ้ย เกือบล้ม อ๋อ อากาศอบอุ่นน่าดูเลย ตรงนู้นก็มี คือมองแบบเนี้ยคือถ้าเรา มาดูหญ้าสีมองจ้องแบบโทรศัพท์มากๆแล้วเรามามองสีเขียวอ่ะมันทำให้เราแบบสดชื่นนะทำให้พักการสายตาได้ดีด้วย ไม่รู้จักต้นนี้อ่ะ มันอยู่ มาดูหญ้าสีเขียวหน่อย โอ้ยดูตรงนู้นสิ กลางวันน่าจะอบอุ่นมากๆแต่ว่ามันวิวบรรยากาศดีมองจ้องแบบโทรศัพท์มากๆแล้วเรามามองสีเขียวอ่ะมันทำให้เราแบบสดชื่นนะทำให้พักการสายตาได้ดีด้วย ไม่รู้จักต้นนี้อ่ะ มันอยู่พักสายตา นี่ไงดอกอะไรเนี่ยนี่ ดอกอะไรไม่รู้เขียวหน่อย โอ้ยดูตรงนู้นสิ กลางวันน่าจะอบอุ่นมากๆแต่ว่ามันวิวบรรยากาศดีไม่รู้จักอ่ะต้นนี้ ไม่รู้จักต้นนี้อ่ะ มันอยู่อากาศดีจังเลยอ๋อนี่ต้นอะไรอ่ะ อยากรู้จังนั่น ต้นอะไรเอ่ย เห็นไหมมีคนเดินอยู่ตรงข้างบนแต่เราลงมาข้างล่าง เรามาดูหญ้าสีเขียว ไม่รู้จักต้นนี้อ่ะ มันอยู่ หญ้าสีเขียวสดชื่นนะ ถ้ามากลางวันหน่อยนี่ ถ้ามาเปิดเวทีกลางวันหน่อยท่าทางจะแบบว่า ข้างทางเราก็เลยลงมา อากาศดีนะคะ นี่ด้วย ตรงนู้นก็มี คือมองแบบเนี้ย คือถ้าเราจ้าแล้วยังไงพบกันใหม่นะคะ รับชมขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ จ้าแล้วยังไงพบกันใหม่นะคะ รับชมขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ แค่นี้แหละ ทุ่งหญ้าสีเขียวสดชื่นนะ ถ้ามากลางวันหน่อยนี่ ถ้ามาเปิดเวทีกลางวันหน่อยท่าทางจะแบบว่า นะคะ ร่มรื่น เนี่ยอยากจะมาดูต้นมาต้นเนี้ย ไม่รู้ดอกอะไรมันสวยจังเลย งามๆ เรียกไม่ถูก อุ้ย เกือบล้ม อ๋อ <laughs> มาวิ่งเล่น อากาศอย่างนี้เนาะ อ่ะ จะฟังเสียงนกเสียงไม้ สดชื่น ร่มรื่น ทุ่งหญ้าสีเขียวสดชื่นนะ ถ้ามากลางวันหน่อยนี่ ถ้ามาเปิดเวทีกลางวันหน่อยท่าทางจะแบบว่า อากาศดีจังเลยอ๋อนี่ต้นอะไรอ่ะ อยากรู้จัง นั่น ต้นอะไรเอ่ย นะคะ ร่มรื่น เนี่ยอยากจะมาดูต้นมาต้นเนี้ย ไม่รู้ดอกอะไรมันสวยจังเลย งามๆ เรียกไม่ถูก สดชื่นดีนะ มาวิ่งเล่นดีไหม <laughs> มาวิ่งเล่นดีไหม คิดได้ยังไง อากาศอบอุ่นน่าดูเลย อากาศดีจังเลยอ๋อนี่ต้นอะไรอ่ะ อยากรู้จัง นั่น ต้นอะไรเอ่ย มาดูดอกไม้ ไม่รู้ดอกอะไรสวยจังเลย นะนั่นน่ะตรงนั้นน่ะ ตรงนั้นน่ะ มองจ้องจ้องแบบโทรศัพท์มากๆ แล้วเรามามองสีเขียวอะ มันทำให้เราแบบสดชื่นนะ ทำให้พักการสายตาได้ดีด้วย อากาศดีๆ อุ้ยน้องวัวอยู่ตรงนู้น น้องวัว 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 ทุ่งหญ้าสีเขียว เห็นไหม มีคนเดินอยู่ตรงข้างบน แต่เราลงมาข้างล่าง เรามาดูหญ้าสีเขียว แค่นี้แหละ พักสายตา นี่ไงดอกอะไรเนี่ยนี่นี่นี่ นี่ ดอกอะไรไม่รู้ข้างทางเราก็เลยลงมา ไม่รู้จักอ่ะต้นนี้ อากาศดีนะคะ นี่ด้วย อากาศดีนะคะ นี่ด้วย